ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 20 พฤษภาคม 2568 เดือนตุลาคม จะมาเริ่มคลิปได้ก็ตอนนี้ 18:17 น.แล้ว โอ้ ให้ความตั้งใจมากนะ ก็จะมาสาธิต การใช้แผนที่ Google Map บนโทรศัพท์มือถือ Android เพราะว่า iPhone ไม่มีปัญญาใช้แพงมาก Android ก็ จะเริ่มเลยนะ ผมแตะไปที่ Google Bar แล้วก็พิมพ์คำว่าวิธีใช้ เอาแหวนที่ วิธีใช้ Google Map นำทาง พอเราพิมพ์คำสืบค้นไปบน Google Bar แล้วเราก็ Enter ตรงที่เป็น แว่นขยายครับ ขวามือมุมขวามือล่างสุด มันก็จะได้เป็นวิดีโอมาเต็มไปหมดเลย เนี่ย รวมทั้ง AI Overview ด้วย การตั้งค่าการเลือกเส้นทาง เดี๋ยวผมจะทดลองสาธิต อันล่างสุดนี่มันเป็น ไอ้ที่เป็นรูปหยดน้ำอ่ะ สีรุ้งๆอ่ะ ที่เขียนว่า Google Maps เนี่ย อันนี้เป็นสำหรับ install คนที่ยังไม่มี แอปพลิเคชันตัวนี้ บางคนก็บางเครื่องก็ไม่มี Google Play Store เลย แต่ผมได้ เตรียม ลิงก์ต่างๆสำหรับการติดตั้ง วิธีการติดตั้ง Google Play Store และติดตั้ง Google Maps บางทีมันก็โดนลบแค่ ไอคอนออกไปแต่ว่า ตัวแอปพลิเคชันมันยังอยู่อย่างเงี้ย ของ Play Store รวมทั้ง Google Maps ด้วย ก็มีวิธีการเรียกกลับมาได้ มันคนละตัวกับ Google Earth นะ Google Maps มันเป็นส่วนหนึ่งของ Google Set ที่มันมีหลายๆอย่างรวมกันหมด เหมือนอยู่บนคอมพิวเตอร์เครื่องใหญ่ครับ ก็มีคำสอน ต่างๆเต็มไปหมดเลย แต่ดูในวิดีโอจะง่าย ดูในวิดีโอข้างบนน่ะ มีแอปให้ดูเยอะ อย่างเงี้ยมอวิดีโอเต็มเลยเห็นไหม เป็นสิบ บทเรียน ผมก็ลอกบางอย่างขึ้นมา ก็ถอยจากอันนี้ไปถอยจากหน้า Google Search ไอ้ Google Set นี่ ถ้าคิดแถบบนสุด Google Bar ที่ เป็นแถบขาวๆ มีตัว G สีรุ้งอยู่ แถบที่1แถบที่2แถบที่2ถัดลงมาบรรทัดที่2ถัดลงมาเป็นไอคอน Open Camera Facebook อะไรพวกเนี้ย X Gallery บรรทัดที่3เป็น File Manager อะไร Note Folder ของผมอะ เครื่องโทรศัพท์เครื่องอื่นจะไม่เหมือนกันนะ ไอ้ Google Set เนี่ย Google Set Icon เนี่ย จะอยู่บรรทัดที่3เนี่ยของผมเนี่ยเครื่องอื่นก็อยู่ต่างหาก เราเข้าไปที่นี่เลยเข้าไปที่ Google Set เนี่ย <coughs> ตามธรรมดามันจะมี ตามธรรมดาจะมี Google อ๋อ ผมไม่เกี่ยวนะคุณตำรวจ ธรรมดาจะมี Google Search Google Search มัน เนี่ย Google เอาของกลางก็มาเอาไปได้เลยแต่ห้ามเอากูไป รถตำรวจมา ตำรวจจริงตำรวจปลอมไม่รู้ มาในยามแปลกๆตำรวจปลอม อย่างสมมุติว่าเราเข้าแอป Google เฉยๆตัว G เนี่ยนะบรรทัดที่3ล็อกที่2อ่ะ เฮ้ยบรรทัดที่4ไอแถวที่2ตัว G ดูได้ว่าผลมันจะเป็นยังไง เนี่ยคำว่า search เนี่ย พอเราแตะไปคำว่า search ตรงเนี้ย เราก็พิมพ์คำว่าวิธีใช้ Google Map นำทางก็จะได้ผลแบบเดียวกับเมื่อกี้นี้ ถอยออกมา เข้าไปที่ Google Set แถวที่3 Google Maps จะเป็นรูปหยดน้ำแล้วข้างล่างตัวอักษรข้างล่างเป็น Map MAPS ผมจะแตะแล้วครับ Google Maps ตรงนี้ เนี่ยพอถึงแผนที่ คิดไอ้นี่ดีกว่าคิดจากล่างสุด เลื่อนอันนี้ ลบมาทางซ้าย คิดจาก เอาในที่มันเป็นรูปของแผนที่นะ ไอ้ที่เป็นเครื่องหมายเลี้ยวขวาแล้วสีน้ำเงินสี่เหลี่ยมหุ้มอ่ะ สี่เหลี่ยมมนๆหุ้มแล้วมีเครื่องหมายเลี้ยวขวาเนี่ย อันนี้ใช้เกี่ยวกับการนำ เส้นทางภาษาไทยเขาเรียกเส้นทาง ส่วนอันไอคอน ถัดขึ้นมา มันเกี่ยวกับตำแหน่ง ถ้าเราไปกดที่ไหนตำแหน่งของเราตำแหน่งของแผนที่มันจะเลื่อน ไปตามพิกัดที่ อยู่เป็นอยู่จริงตามนั้นน่ะ สมมุติว่าเราไปอยู่ที่วัดใหญ่อะแผนที่ก็จะเลื่อนไปวัดใหญ่ เนี่ยทดลองเลื่อนไป ที่อื่นที่มันไม่ใช่นะ เลื่อนไปปากเกร็ดเลย สะพานพระราม 4ปากเกร็ดเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะ เดี๋ยวผมจะกดตรง ที่เป็น วงกลมสีน้ำเงิน ปุ่ม position น่ะปุ่มแสดงตำแหน่งแล้วแผนที่มันจะเลื่อนไป กลับมาอยู่ที่วัดสาลิโข ตอนนี้ผมอยู่ที่วัดสาลิโขแล้ว เนี่ย ไอ้ที่เป็นแสงเหมือนไฟฉายเนี่ย วัดสาลิโขพิตาราม อันนี้สองปุ่มแล้วใช่ไหมปุ่มนำทางไม่ได้สาธิต ข้ามมาที่ปุ่ม position ส่วน ไอคอนอันบนสุด เอ้ยไม่ใช่ไอคอนอันถัดมาก็คือ เกี่ยวกับเรื่องเข็มทิศ อันเนี้ยมันจะปรับเข็มทิศให้เต็มหรือเราจะหมุนเราหมุนก็ได้นะ ไอคอนถัดมาเป็นปุ่มเกี่ยวกับชั้นแผนที่ ใช้เลือก ชั้นของแผนที่ภาษาอังกฤษเขาเรียก layer L A Y E R เนี่ย ที่เป็นสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัด แล้วมีเครื่องหมายสามเหลี่ยม สองขีดรองรับเนี่ยผมจะกดนะ ใช้เลือก layer ของแผนที่ ตอนนี้มันเป็นค่า default คือมันเป็นภาพลายเส้น ภาษาอังกฤษเขาเรียก Topo Map แผนที่ภูมิประเทศทั่วไป ค่าเริ่มต้นน่ะ เราจะเปลี่ยนไปเป็นภาพดาวเทียมเราก็กดที่ Satellite อันที่2ครับ นี่กดอย่างเงี้ยจะปิด เราก็ปิดเมนูนี้ กลายเป็นภาพดาวเทียมแล้ว ลองขยายดู ไม่ใช่ก็จะหนีมั้งถ้ารถของเขาเขาซื้อเขาทำไว้ อันนี้ตำรวจก็เข้าไปตรงนี้แล้วเนี่ย ในส่วนของสังฆาวาส สังฆาวาสนี่แปลว่าที่อยู่ของพระสงฆ์เนี่ย ตรงนี้ครับ เนี่ย ด้านนี้ทั้งหมดเลยนะ เมื่อกี้รถตำรวจผมไม่ได้ถ่าย เกียรสนใจมัน เดี๋ยวกลับไปกดปุ่ม layer ใหม่ กลับไปค่า default เดิม คราวนี้จะกลับมาที่ปุ่มล่างสุด ที่คือเครื่องหมายเลี้ยวขวาเนี่ย ปุ่มเส้นทางครับ ผมจะกดแล้วครับ Your location นี่หมายถึงตำแหน่งที่เราอยู่ ถ้าเราไม่ป้อนอะไรเลย Your location เนี่ยจะกลายเป็นวัดสาลิโขเป็นจุดที่ผมอยู่เลย แล้วก็ choose destination choose แปลว่าเลือก destination แปลว่าเลือกจุดหมายปลายทางที่จะ ทำเส้นทางของแผนที่ แล้วก็ บรรทัดที่3เป็นรูปรถ เดินทางด้วยรถยนต์ เดินทางด้วยมอเตอร์ไซค์ เดินทางด้วยรถบัส เดินทางด้วยการเดินไปอะไรพวกนี้ เดี๋ยวผมจะ your location ผมจะเปลี่ยนใหม่ ผมไม่เอาตรงนี้ เนี่ยผมนึกมาทำสอนเพราะว่าไม่เหมือนกับตัวอย่างที่สอนบน ในนั่นต่างๆ เราสามารถเปลี่ยนได้ จุดเริ่มต้นน่ะ choose แปลว่าเลือก start location เลือกจุดเริ่มต้น เราเลือก วัดใหญ่ เราจะพิมพ์อะไรก็ได้ครับ แผนที่มันจัดการให้เราตามที่เราเขียน วัดใหญ่สว่างอารมณ์ แล้วก็กดเครื่องหมายแว่นก็คือ enter บรรทัดล่างก็คือ choose destination แปลว่าเลือก จุดหมายปลายทาง เราจะไปโรงพยาบาล พิมพ์คำว่าสระโอลงไป โรงพยาบาล ศรีธัญญา โรงพยาบาล สัตว์และ โรงพยาบาล มูลนิธิ กว่างสิว เทียนฟ้า เอาไอ้ที่เขาขึ้นมารอเลย จิ้มไปเลย อันล่าง เท่านี้มันก็จะทำงานแล้ว มันก็จะพอเส้นทางจากวัดใหญ่ไปที่เยาวราช แล้วก็ ข้างล่างเนี่ย ไอชนิดของการขับเคลื่อน เลือกเป็นรถยนต์อยู่ เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นเลือกมอเตอร์ไซค์ ถ้าไปรถยนต์ใช้เวลา 37 นาที ระยะทาง 27 กิโลเมตร ถ้าไปมอเตอร์ไซค์เนี่ย ลดลงไปนาทีหนึ่ง ระยะทาง 26 กิโลเมตร ถ้าไปด้วยรถบัสนี่ ผมจิ้มไปแล้วครับ มันก็จะสำแดงจะขึ้นรถ ต้องเดินออกจากวัด ไปขึ้นรถบัส 3 ต่อ เราก็จิ้มบรรทัดที่เป็นนี่เลย มันจะแสดงสายรถบัสเลย รถบัสสายนั้นน่ะ จากวัดใหญ่สว่างอารมณ์ เดิน 32 นาที ระยะทาง 2.3 กิโลเมตร เดินมาถึง ตรงข้ามวัดสาลิโข ออปโพสิตวัดสาลิโขก็ร้านนี่ไง ร้านโอคาเนะ ร้านขายอาหารหมาแมวอ่ะ แล้วก็ขึ้นรถเมล์สาย 2-36 สีเขียวๆเนี่ยนะ ไปลงที่หน้าเมเจอร์ฮอลลีวูดปากเกร็ด แล้วก็ต่อรถ สาย 2-24E ของผมไม่ไปสายนี้ ผมไปสาย 2-2 มั่ง ไปสาย 32 มั่ง ไปสาย 2-2 แล้วไปต่อที่เทเวศ จากเทเวศต่อ 53 ลงป้าย ไปลงที่ ห้างแอมไชน่า ถนนเจริญกรุง แล้วเดินข้ามถนนไป เพื่อจะเดินลัดไปถนนเยาวราชอ่ะ พอถึงถนนเยาวราชก็ ข้างๆโรงพยาบาลสมิติเวชอ่ะ เป็นมูลนิธิเทียนฟ้า เซ็นทรัลลาเบอร์ ก็ต้องอ่านภาษาอังกฤษออกสักหน่อยหนึ่ง แล้วถึงจะถึงไอ้นี่ เทียนฟ้า Foundation Hospital มูลนิธิเทียนฟ้า ลองดูได้ว่าเขาใช้เวลาเท่าไหร่ใน การเดินทางด้วยรถบัส ไม่บอกนะ 2 ชั่วโมง 38 นาที บอก ไอ้นี่ด้วย แล้วก็เดินไปเดินจากวัดใหญ่ไปเยาวราช ใช้เวลา 6 ชั่วโมง 6 นาที ระยะทาง 27 กิโลเมตร เดินได้นะ แต่ต้องมีสะพายถุงมีข้าวปลาอาหารไปด้วย รองเท้าต้องเปลี่ยนใหม่ เป็นรองเท้าผ้าใบใส่หมวก เวลาเดินห้ามเดินคนเดียว เดี๋ยวเขาหาว่าบ้า ต้องมีเพื่อนไปด้วย เนี่ยเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตามนี้เลยเนี่ย ตามมันไอ้เนี่ยที่ Google บอกอ่ะ <laughs> แล้วก็ วันนี้ก็สาธิตเสร็จไปอย่างหนึ่ง เส้นทางเนี่ยเราสามารถที่จะแปลงให้เป็น GPX ได้ไหม น่าจะได้นะ แปลงเส้นทางที่มันพลอตขึ้นมา เอาใหม่ เอาใหม่ สมมุติว่า จากครัวซิมิลันเนี่ย ครัวซิมิลัน มีไหม มันพิมพ์เข้าแล้ว วัดใหญ่ ซิมิลันโภชนา ถนนชัยพฤกษ์ ไม่ใช่เลย เอาใหม่ มีคำว่าครัว ซิมิลันโภชนา แล้วปลายทาง destination เป็นวัดโปรดเกตเขาจะทำทางได้ไหม นี่วัดโปรดเกต กำลังพอดแล้ว ปื๊ด ไปได้สบายมากเลย ทำไมเขาไม่ใช้สายในนะ เพราะว่า ที่จริงมันมีทางหลังทางครัวซิมิลันเนี่ยไปได้นะพอถึงคลองเนี่ย มันจะเป็นบ่อนขนาดใหญ่เลย ทีนี้ ผมสงสัยวิธีแปลงเส้นทางที่ใช้พล็อตพวกเนี้ย เราจะแปลงให้เป็น GPX ไฟล์ได้ยังไงไม่รู้นะ Google เดี๋ยวผมทดลองทำคำมั่วๆดู เนี่ย แชร์เนี่ย ไอ้นัทพัฒน์ไอ้รูปผม วิสาลินีเมีย มันต้องมีแอปที่สำหรับ convert เส้นทาง พวกนี้นะ เดี๋ยวเอาไว้ที่หลังแล้วกัน พอแปลงเป็น GPX ไฟล์ได้แล้วมันก็ เก็บเอาไว้ใช้งานได้อะ ตรงนี้ป่ะ View Access Avoid Fari Add Stop จุดแวะ เราเพิ่มจุดแวะของเราสามารถดัดแปลงเส้นทางได้ ก็จะหยุดไอ้นี่แค่นี้ก่อน หยุดการสาธิตแค่นี้ ก็กดด้านซ้ายเนี่ยมั้ง